นี่นะครับผมมูลไส้เดือนนะครับ ที่อยู่ด้านล่างก็จะมีความชื้นนะครับผมแล้วก็พร้อมที่จะเพาะเมล็ดเพาะต้นกล้าอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาคุยกันเรื่องมูลไส้เดือนนะครับ ที่ผม ได้นำไปใช้ในการเพาะต้นกล้านะครับ วันนี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับของส่วนตัวของผมที่บ้านผักปลอดสารพิษบ้านน้องปลายฝนนะครับ ว่า หลักการใช้มูลไส้เดือนในการเพาะต้นกล้า เพาะต้นอ่อนของผมนั้น เราทำอย่างไรที่จะให้ต้นกล้าออกมาสวยงามแล้วก็สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมูลไส้เดือนที่ได้ทำการร่อนแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าการใช้มูลไส้เดือนของผมนั้น เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผม ไปดูกันนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นไส้เดือนในกระมังนะครับผม ที่ผมได้บอก กับท่านผู้ชมว่าการเลือกไส้เดือนหรือเลือกมูลไส้เดือนนะครับผม ที่ผมได้นำมาใช้ในการเพาะต้นกล้า ครับเพาะต้นอ่อนนะครับผม ผมก็ใช้มูลไส้เดือน แบบไหนนะครับผมที่ผมได้ จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ อันนี้ที่ผมได้ปาดนี่ก็คือมูลไส้เดือนที่มัน ขึ้นมาขี้นะครับผมด้านบนนะครับผม มูลไส้เดือนด้านบนนี้ผมก็จะเอานำไปผสมดินปลูกนะครับ นี่นะครับผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ผมจะไปผสมดินปลูกนะครับผม ส่วนที่ นำมาเพาะต้นอ่อนนะครับต้นกล้าผักสลัดหรือผักที่ผมได้ทำการเพาะ นะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นมูลไส้เดือนตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวจะไปทำการร่อนนี่ก็ได้เวลาแล้วนะครับผม นี่ก็ไปทำการร่อนนะครับ ก็จะเอาเนื้อด้านล่างนะครับผม นี่นะครับเนื้อด้านล่างที่ร่อนเสร็จแล้วนำมา เพาะต้นอ่อนกับต้นกล้านะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม นี่ก็เป็นจุดสำคัญ แล้วก็จุดที่บางคนที่นำมูลไส้เดือนมาใช้ถูกต้องนั้นจะใช้แบบไหนที่ผมได้ทำแล้วก็ได้เพาะต้นกล้าที่มันเจริญเติบโตแข็งแรงดีนะครับ ผมก็จะใช้นี่นะครับ ก็มูลไส้เดือนจากด้านล่างนะครับ ผมที่เรามาร่อนเพื่อที่จะไปจำหน่ายนะครับของผมนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนตัวที่ฟาร์มผมทำอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านบนนั้นผมจะนำไปใช้ผสมกับดินปลูกนะครับผมอันนี้ผมก็จะไปผสมดินปลูกแล้วก็รดน้ำตั้งเอาไว้ 1-2 วันนะครับ ส่วนอันนี้ผมก็จะมานำใส่ในถาดเพาะหรือหลุมเพาะ แล้วก็ทำการฉีดพ่นน้ำเอาไว้1คืนนะครับผมเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับมูลไส้เดือนนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับผม ครับ นี่นะครับผมมูลไส้เดือนนะครับ ที่อยู่ด้านล่างก็จะมีความชื้นนะครับผมแล้วก็พร้อมที่จะเพาะเมล็ด เพาะต้นกล้าอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ